เดี๋ยวพามาชมสวนอินทผลัมอิสราเอล ก็นี่ผมก็ได้นั่งรถทัวร์อยู่นี่ นั่งรถ ขับรถไปทำงานนะห่ออินทผลัมแล้วก็ตัดแต่งกิ่งพวกก้านต่างๆนะ หนามนี่ถ้าโดนปวดนะครับ โดนหนามทิ่มแทงนี่ปวดมากๆเลย นะใส่ถุงมือใส่ผ้าคลุมหน้าใส่แว่นตาใส่หมวก ให้ดีๆนะหมวกที่เป็นป้องกันรองเท้าบูทนะรองเท้าบูทก็ สำคัญนะได้อย่าง มันก็ป้องกันอันตรายจากอย่างอื่นด้วยที่เราไม่พึงประสงค์แล้วก็ไม่อยากเจอนะ พวกไอสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะเราก็ไม่อยากเจอหรอกก็ระมัดระวังป้องกันไว้ดีที่สุดนะนี่แล้วก็ซูมให้เห็นจะๆอยู่ ต้นหนึ่งคือ
นี่นะครับทำงานก็ไม่ได้มีคนคุมนะครับพอดีคนหัวหน้าบ้านเขาก็ให้งานเสร็จแล้วก็ต่างเขาก็ทำของเขาเราก็ทำของเราบางทีเขาก็ทำด้วยกันผมก็ได้เนี่ยแหละขวดน้ำเล็กเนี่ยเก็บความเย็นแก้วเยตินะ เอาใส่น้ำเย็นไว้แล้วก็มาใส่นี่นะก็ เดี๋ยว เวลาร้อนก็ใส่ นะมันจะเก็บความเย็นได้นาน นะก็ ดูงานแล้วก็ทำนะครับทำตามหน้างาน นะบางทีเขาก็มาเอาของมาให้มาส่งก็ตามลักษณะนี้แหละครับเราก็ทำงานเอง บางทีก็ทำกับเขาแหละกับหัวหน้าแหละหัวหน้าก็ทำด้วยกันนะ โอเคนี่ห่อห่ออินทผลัม คลิปนี้ก็จบ